สวัสดีครับพบกับผมนิวเลกชานะครับ กับเกม Onigiri online นะครับ นี่เป็นเกมแนวแนวในตระกูล RPG ครับผมจำชื่อแนวเต็มๆมันไม่ได้ แต่เป็นแนวที่ฟันต้องฟันบู๊บู๊แหลกเลยนะครับ เอาเรามาลองเล่นดีกว่า <laughs> เริ่มจากสร้างตัวละครกันเลย อันนี้น้องข้างบ้านเขาแนะนำมา เขาก็เล่นอยู่นะครับ อย่างผมนี่ต้องนักกล้ามคนเดียวทั้งที่ผมอ้วนนะครับ นี่มันแต่งอะไรโครงหน้าเดี๋ยวดูหน้าแต่อย่างนี้ อือหือ อะไรวะเนี่ย นอนดึกเหรอ ไม่ใช่แล้ว อือหือ เดี๋ยว โครงหน้านี่มีแต่ลายทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ย เอาโหดนะ ต้องโหด อือหือ เอกบอยแบนด์ไม่ใช่แล้ว อาสีตา ที่เป็นผู้หญิงนั่นสีดายังจะเล่นมุกแหม โอเค โอ้ทำไมมันดูเหมือนเกย์จังเลย ทรงผม <laughs> โอ้ยอันนี้หนักเข้าไปใหญ่เลย <laughs> แต่ทรงผมคนญี่ปุ่นโบราณก็แนวงี้แหละ อย่างนี้ต้องมีติดปิดตาข้างนึงเอออย่างนี้โอเคหน่อยดูสีผม อือหือสีผมก็ใช้เล่นนะ ช่วยเอาเขาออกไปทีที่โห เหมือนจะหล่อจากเขาเขามาปิดหมดความหล่อเลยกู <laughs> สีชมพูก็มีเหรอ เฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าโอเค ดูแก่ก็ช่างมันอ๋อใส่เครื่องแต่งกาย อือหือทำไมมีแต่เข่าวะ โอ้โห มีทั้งเข่าหน้าเข่าหลังเลย เอาเข้าไปอือหืออันนี้เข่าตั้งมาเลย เอออย่างนี้ก็ได้โอเคแต่เอาเขาออกไปก็พอแล้ว เอาเขาออกไปไม่ชอบ เออเข่าอย่างนี้ก็ได้ เสียงโอ้โหมีเลือกเสียงด้วย
これで決めます。
เอาโหดหน่อย <laughs>
これで決めるぞ。
เสียงออกผู้หญิงไปแฮะ
ごめん。
อันนี้ออกท้วน
これで決める。
อันนี้โอเคสุดแล้ว อารัมใส่แม็กโอเลียง <laughs> ไม่รู้จะคิดอะไรแล้ว ช่วงนี้เขามีกิจกรรมอยู่ต้องเวลไว้ครบหกตัวร้อยยี่สิบโอ้โหใครจะไปเวลทันมาแต่ถ้าใครมีแต่แรกก็โชคดีไป มีสายอะไรบ้างดูซิทะลวงฟัน ถนัดดาบดาบใหญ่ขวานหอก ป้อง ถึกทรหด ป้องกันการโจมตีรุนแรงเป็นอย่างดี ค่าศักยภาพเหมาะกับอาวุธหอกและไม้เท้าปราดเปรียว ว่องไวฉลาดเฉลียวเฉียบคม เหมาะกับธนูดาบคู่แล้วก็คาถา ผู้นักแสวงบุญชัดมากต้องมีคาถาแน่นอน แล้วก็ไม้เท้า ข้าบาบิน ชอบความเสี่ยงไม่เกรงกลัวอันนี้บูแหลกนี่ว่ะ ดาบดาบใหญ่โหทุกดาบเลยมีทั้งขวาน เอ๊ะทะลวงฟันกับก้าวบินอะไรนี่นะ โอเคทะลวงฟันแล้วกันเพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นธนูเท่าไหร่ ไปเลย ไปอ่านแล้วเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วย นะพื้นที่ฝึกฝนโนนิกาซิมะโอ้โหทำไมมันไวเหลือเกิน เอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย ตอนนี้มีแค่ มีหอกด้วยอือหือ ดาบอะไรเนี่ย ก็ดาบชนิดเดียวกันแหละ มีคาถาด้วยเอาดาบนี้ก่อนแล้วกัน อ่ามีอะไรบ้าง มีโซมด้วยอ่าวิ่งไปหา quest ก่อนแล้วกัน อ๋อมีกระโดดด้วย อ๋อฟัน ทำอะไรอ่ะใช้ skill อ่ะ โอ้โหเบามาก ใครคิดวะ <laughs> วิ่งไปตามเสียง นี่แค่เครื่องเริ่มต้นเท่านั้นไปพื้นที่ต่อไปเลย มีอะไรวะโอ้แค่เพลงขึ้นก็ไอ้นั่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  เปิดมาก็บอสเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย
返して。あの人からもらった私の、私の、大事な。
กลิ่นปาก กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกไม่รู้ชื่อด้วยโอ้โห อะไรเนี่ยต้องมาสู้กับบอสที่ไม่แม้กระทั่งไม่รู้ชื่อ เอ๊ะใครนะ <laughs> เขาเอง อะไร อะไรอะไร เดี๋ยวทีเดียวเองเหรอ ฮะ อ๋อหนีไป เหมือนตายเลยจริงๆคือหนีไป
ありがとうございました。あんな怪物を追い払ってしまうなんて。あ、あれ？あなたと私、どこかで会ったことありますか？
ไงเคยไม่เคยเห็นคนหล่อใช่ไหมล่ะทุย
気のせいでしょうか。あ、す、すみません。変なこと聞いて。早く山を降りましょう。
มาไปกันต่อเลยโห เอ็กซ์ พี แค่นี้เวลสองแล้วเหรอ บ้าปกติเวลห้าเวลห้าเวลง่ายก็บุญแล้ว โอนิกาชิมะอื้อหือ โอ้ของไอเทมลงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันสาวอะไรเนี่ย ทำไมนุ่งน้อยห่มน้อยอย่างงี้อันนี้ใส่ไม่ดีเลย เคมี quest ด้วย
おお、
รับก่อนแล้วค่อยจบคลิปแล้วกัน
封印の祠で、しかもそやつを追っ払ったそうではないか。 <laughs> お主も頼もしくなったものよのう。と、
เพิ่งเวลหนึ่งเองนะชื่อกระชอนได้ไงอะ
それどころではなかったな。
はじめまして。さっきは助けてくれてありがとうございました。私の名前は静香です。びっくりしちゃいました。あんな怪物を追い払うなんて。
静香御前は由緒ある家柄の出でな。たまたまこの鬼ヶ島までおいでになっていたそうだ。
อ๋อมีคนมีชื่อเสียง ของที่นี่
静香御前よ、
อ๋ออยู่เหตุผลบางอย่าง
またどうしてこんなところまで。
それは
ยังไงต่อดี
ちょっと秘密の用事なんです。
ฮะความลับเหรอ
<laughs> まあ
ทำไมผู้หญิงชอบมีความลับนะ
将軍家の姫御前ともなれば他言できぬ事情もありましょう。詳しくは追求いたしませぬが、このさて、緊急事態、お主たちがあった化け物だが、奴の姿を私も見た。あやつはおそらく、にわかには信じがたいが、神食いに違いあるまい。
คามิคุยก็คือเทพอสูรนะ
神食い？そんな、さっきの怪物が神食いだったなんて。
神食いを知っているか？
神食いというのは
ไม่รู้จักหรอก
恐ろしい古代の怪物です。大昔に突如地上に現れ、神々と人間に牙を向き、
โอ้อดีตการเลยเหรอเดี๋ยวแค่นี้ยังอดีตไม่พอเหรอรู้จักชุดพวกเจ้าใส่อะ
討伐されたと文献で読んだことがあります。強力なものは倒すことかなわず、やむなく封印したとか。
อ๋อต้องผนึกไว้
その一帯が鬼ヶ島に封印されているという言い伝えがあってな。いや、まさか本当だったとは。 <laughs>
เดี๋ยวยังไม่ทันหัวเราะเลยหัวเราะก่อนได้ไง
と、笑っている場合ではない。
เออเพิ่งเพิ่งรู้เหรอ
そこで一仕事頼まれてはくれぬか。神食いの出す妖気に当てられた妖怪たちが騒ぎ出せば、この島も危ない。そうなる前に一刻も早く壊された祠の封印を修。すまないが、私は神食いで動揺している町の皆を。
ช่วยอยู่แล้ว
キイチさん、その封印修復のお仕事、私に。
なんと、お気は確かか、静香御前。
โอ้เรียกท่านหญิงอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่คนธรรมดา
そんな危険な場所に一人で行かせられないですよ。さっきは守ってもらったから、今度は私が守る番です。
うん、
ถ้าตามโดยเรื่องคือเขาจะติดตามเราไปแต่พอเวลาเราสู้จริงๆนะ
いや、まあ一緒ならめったなことで姫を危険。
ไม่อยู่เลย
私だってちゃんと自分で自分の。
はっ、仰せの通りでありますな。
そ、それでは手助けよろしく頼みましたぞ。神食いの封印は屋敷の東にある鬼ヶ島修験場のさらに奥にある。まあいつも鍛錬で行っているから大丈夫だな。気をつけて行ってまいれよ。そうだ、この勾玉を持っていくがよい。勾玉は己の防御を高めてくれる重要な防具。しっかり装備していけよ。
มากาธามะ เป็นไอเทมที่เอาไว้ใส่ เหมือนเครื่องราง คล้ายๆเครื่องรางเลย
よろしくお願いします。私、少しでもお役に立てるよう頑張ります。
โอเค แค่นี้แหละ <laughs> ช่วยกลับไปตัวกลับไปเล่นตัวหลักดีกว่า เอาล่ะ เราจะมาลองลงดันกันเลย มาบุกเลยไม่ต้องคิด อันนี้เป็นดันแบบเสียพลังงาน คือง่ายๆต้องจำกัดในการลงไม่เหมือนดันในเรื่องที่ลงได้ไม่จำกัด แต่ เอ พี ได้มันจะน้อยกว่าแค่นั้นเอง เรือรบมังกรสองหัว เรือรบมังกรสองหัวซาซิอาบิสเมะ เอาระดับยากก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปยาว นรกแตกที่ ปาไปชั่วโมงยังยังพอจะผ่าน โอ้โห อ้าวจะใช้ธนู ไปเลย เอาชิบหายเริ่มเริ่มเรียกผู้ช่วย ไม่ใช่ นี่ผู้ช่วยเพิ่งซื้อมาไม่ได้เติมนะเนี่ย เก็บเก็บแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ซื้อเอา
びましょう。
คุณยักษ์คุณยักษ์มาเล่นกันเถอะ <laughs> จริงๆเรียกเขาเรียกเราว่าพี่หรือเปล่านะ
串刺しにしてあげる。
ไปยิงยิงเรียงโคนเลย
串刺しにしてあげる。
หาเรื่องเปลืองมานาเล่นแล้วกัน อ่ายิงธรรมดาพอ แค่ยิงธรรมดาแบบเข้ายาก
えい。
ให้คู่หูตบทีเดียวจบ ง่ายดี ตอนนี้เพิ่งหัวเสียอย่างหนึ่ง เกมเซนเซย่าที่เข้ามาเปิดในไทยตอนนี้ ได้กำลังจะปิดลงแล้วในเดือนหน้านี้
刹那は永久に。
ก็เลยมาระบายเกมนี้เพราะไประบายเกมนู้นก็สู้ใครไม่ได้หรอก
刹那は永久に。や
มดนี่มดอะไรวะ อุ้ย โดนไปแล้วหนึ่งที มีแต่ดีแล้ว มันใกล้ขนาดนี้ ไอเทมเก็บไปขาย มันมีระบบหลายกันหลายกันตามากเลย โอ้โหมีมดดิน ทำไมไม่ทะลุกำแพงไปเลยล่ะ จริงอาวุธผมเพิ่งเวลสามสามสามเอง แต่ skill มัน tier tier เจ็ดเนี่ย หมดยัง อ่าหมดแล้ว ต่อไปใช้ธนูรอได้เลย ไกลแสนไกล ยี่สิบเอ็ดมิถุนาจะบ้าเหรอ <laughs> ไม่ได้อยู่งานบวช เอาละยิง <laughs> โคตรสูงเลย
私にしてあげる。
แต่ธนูยิงทีเดียวตาย <laughs> โคตรโหดเลย ถ้ามาลงได้คนเดียวมันรู้สึกแหม่งๆไงไม่รู้บรรยากาศมัน ถ้ากลางคืนนี่ผมว่าหลอนนะเนี่ย ไปไปทึบไปตบบอสกัน
お兄さんとお出かけなのです。
เห็นเกมออกแนวจริงๆตรงนี้แต่บอสนี่ไม่ธรรมดานะจะบอกให้ ลุย เดี๋ยวรบมังกรสองหัวซาดิซาเมะ ชื่อทำไมชื่อมันอ่านยากอย่าง <laughs> ขนาดภาษาไทยแท้ๆ ขอตบทีก่อน ช่วงตอนปีใหม่นี่เขามีกิจกรรมแจกของแต่แต่ผมค่อนข้างจะได้เกลือเพราะสุ่มไม่โดนผมเลย เพราะทราบแต่ช่างมันเถอะเราเล่นสายฟรีอย่าไปคาดหวังเลยมันมากมากมาย เอาละต่อไป
私にしてあげる。
อุ้ย กัน กันกันอยู่กันอยู่ ทำไมเสียงมันดูอลังการอลังการตบ ตึกตึกไปไหนร้องงี้แสดงว่าจะขึ้นวาร์ปอีกแน่ๆไปไหนอีกแล้วโอ้โห ขยันวาร์ปจัง ตัวคุณ เอาละมันขึ้นอีกแล้วกลับไปใช้ธนู
私にしてあげる。
เอาไปไหนหมด ลมระเบิดใส่ อ้าว ร้องซะขนาดนี้ เอาเปลี่ยนอาวุธเอากลัวไม่ได้เปลี่ยนอาวุธไม่ได้เอา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ตบ รัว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 อย่าให้ตาย เรียบร้อยแล้วครับ จะว่าไปก็เร็วแฮะ ตอนนี้เกมนี้เดี๋ยวไม่นานผมว่าจะอัพ patch ใหม่แล้วนะ เห็นเขา spoil มา แต่ก็หวังว่าคงยังไม่ปิดนะเพราะว่าตอนนี้เกม เซิร์ฟไทยนี่ เริ่มทยอยปิดกันไม่ใช่เขาเรียกว่านำ ต้นสังกัดเขาสั่งให้ปิดเพราะว่าเอาสาเหตุหลักๆเลยนะ คนเล่นมันน้อยแต่เวลาเขาบอกว่าทำไมถึงปิดคือว่าสัญญาสัญญาหมดซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง เอาล่ะเดี๋ยว พอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบฝากกดไลค์กด subscribe เลยครับขอบคุณครับ